เฮ้ย คนต่างชาติมา แปงเอ็งพูดภาษาอังกฤษเป็นป่ะ
เบื้อกพูดเป็น
เฮ้ย
Come on, come on.
แย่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 
Hey man.
เฮ้ย มันจะต่อยเอ็งอะ
มันเป็นการทักทาย What's up
ไม้สาบกินแบบเชียน
เขาไม่ได้ถามถึงหมูทอด
เออ นั่นแหละ
ยูฮิวเหรอ
เฮ้ยหมา เห็นพวกแก๊งเด็กเกรียนเปล่า
เฮ้ยเบือกคุยกับหมารู้เรื่องเหรอ
เออ คุยประจำ ว่าไง เจอบ้างไหม
โอ้โห นอนเงียบกิ๊บ
วันนี้ผ่านพวกมันสบาย
ยำโลเองถือทิชชู่มาทำไมอ่ะ
โอ้ยก็เนี่ยแหละแผน เฮ้ย เบือกตอดแป่งวันนี้มีเรื่องจะมาเคลียร์หน่อย
ใช่
เอ้ย ได้ดิ มาเยือนถึงถิ่นเลยเหรอ
กล้ามากระตุกหนวดแฝง เฮ้ยเองจะมาตลกอะไรตอนนี้
เออเดี๋ยวพวกมันก็ไม่กลัวกันพอดี
เห็นไหมกะโหลกกะลา
ใช่ เฮ้ย ปุ้มปุ้ย มีธุระอะไร
มีอะไรมาหาถึงนี่ เอาตังค์มาดิ ถ้าอยากผ่านทาง
ได้วันนี้ข้าจัดเกมมาให้พวกเอ็งเล่นแล้ว
เกมอะไร
นี่
เออดี ยืมทิชชู่หน่อย
เฮ้ย ไม่ใช่
ก็พูดมาดี ปุ้มปุ้ย
เฮ้ย พับกบ เฮ้ย เออพบกับเกมจับใบดำใบแดง
ไม่เอาเบืองไม่อยากเป็นทหาร
โอ้ยมันเป็นแค่เกมไปจับไป
ลีลาแปงก่อนเลย
นี่ใส่ไว้ในนี้นะ เห็นจะจะ เดี๋ยวหาว่าพวกข้าขี้โกง
เออทำอะไรให้มันแฟร์ๆหน่อย
อย่าคิดว่าพวกข้าโง่
<laughs> ยำโล เอ็งมั่นใจเหรอ
เอ็งมั่นใจเหรอ
มั่นใจดิ เอาเฮ้ย มาจับดิเฮ้ย
ใบแดง เอาตังค์มาดิ
ไม่ผ่านเว้ย
เบือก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 เวลาไปจับทหารอะใบดำหรือใบแดงที่ได้เป็นอาหารอะ
ใบดำรอด ใบแดงโดน
ก็นี่ไงเฮ้ยใบแดงโดน ตังมา
จำไว้นะเจ้าหนูถ้าจับใบดำอ่ะพวกข้าจะจ่ายแต่ถ้าจับใบแดงอ่ะพวกข้ารอด
ยังมีโอกาส เบื้อกไป แปงเนี่ยกากเหมือนเดิมนะ
เอ็งพูดถึงใครเมื่อกี้ยังไม่เอาจริง
ใบดำ
ดำบ้านเองดิ
มองเห็นเป็นใบดำแล้วเนี่ย
โอ้ยเบือกเลอะเทอะหลบไปอายเขา ในเนี้ยมีใบดำหรือเปล่า
ก็ใส่ให้ดูแล้วไง
แดงหมดเลย
แล้วไหนบอกเก่งไงตอด
ในนี้มันไม่มีใบดำ
เทนนิสหยิบมาดูดิให้พวกมันดูจัดจั
เนี่ยพวกเองแหกตาดูว่ามีกี่ใบ
จับไม่ได้เองออน งั้นพวกเราขอผ่านนะ
เชิญครับ
ช่วงนี้เล่นเกมแพ้ตลอดเลย แปงเองไม่ได้เรื่อง
เอาว่าแต่ข้าเบื้อก็เล่นไม่ได้เรื่องเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยนางเป็ด เอ็งจะไปขายกระเทียมเหรอ
เออใช่ เฮ้ย มันเป็นแผนไม่เห็นแล้วน่ะสามตัวแสบดักรออยู่ตรงนู้น
เฮ้ยเทนนิสเอาไงดีอะไม่อยากโดนไถตังค์
มองอะไรอะกาย ก็มองพวกมันไง
เฮ้ยนางเป็ด เอ็งมั่นใจเหรอ
มั่นใจ follow me
<laughs> วันนี้ไม่พลาดแน่นอน พวกมันมานู่นแล้ว
เฮ้ย มายืนเข้าแถวตรงนี้ เร็ว
พวกเองเป็นใครมาสั่งข้า
เอวนิดไง
รู้แล้วกายถามมันเฉย
นายคนเนี้ย
จะทำเสียแผนใช่ไหมติน
อย่าดูถูกเพื่อนเรายำโล
แม่รักกันซะเหลือเกิน
เอ้ยหยุด ตังตังตัง
ๆถามจริงๆ เองไม่รู้หรอ
รู้อะไรแล้วเองบ้าเหรอเนี่ย เอากระเทียมมาแขวนคอ
พอดีจะเอาไปใส่ผัดกะเพรา เฮ้ย
เฮียบอกนะ
แปงเองรู้อะไร
ไม่รู้หรอกพูดให้มันตื่นเต้น
รู้แล้วเงียบไว้เลยนะ
รู้อะไร
แถวเนี้ยมันมีแวมไพร์อาศัยอยู่ ตัวอ้วนๆอ้วนแวมไพร์สองตัวนั้นเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย
เฮ้ย ไม่ได้พูดถึงพวกข้าใช่ไหม เฮ้ย แวมไพร์ตัวนี้อยากมีเรื่องละ
เฮ้ยยำโลเขาไม่ได้พูดถึงเรานะ
มันว่าเราอยู่เนี่ย
ยังไงฮะ ยังไง
ข้าไม่ได้พูดถึงพวกเองมันแค่ใกล้เคียงเฉย
ๆสงสัยวันเนี้ยไม่รอด เฮ้ย เล่นตลกกันพอหรือยัง
มันไม่มีจริงหรอกเบื้อกไม่เชื่อ
ถ้าไม่จริงแล้วข้าจะใส่มาทำอะไร
ข้าว่าเรื่องจริงถ้าไม่งั้นมันไม่ใส่มาหรอก คนบ้าที่ไหนจะเอากระเทียมมาแขวนคอเล่น
เออใช่ใช่ใช่แวมไพร์มีสองตัวจริงๆนะ ตัวอ้วนผู้หญิงแล้วก็ตัวอ้วนผู้ชายอะ
คล้ายๆสองตัวนั้นปะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง แต่มันชอบกินเลือด แต่สองตัวเนี้ยชอบกินขนม
อืม ลักษณะใกล้เคียงกัน สองตัวนี้ชอบกินขนม
แต่สองตัวนั้นชอบกินเลือด เบื้อกเข้าใจแล้ว
เฮ้ย ขอบใจมากเลยนะ ขอบใจขอบใจ
พวกเองอะไปหากระเทียมมาคล้องคอไว้จะดี
แบบนี้เลยใช่ไหม
เออ ลูกใหญ่ๆอะมันกลัว พอไล่แวมไพร์เสร็จแล้วใช่ไหมเองก็ให้แม่เองอะทำผัดกะเพรา
เออดี แม่จะได้บอกว่าเรามีประโยชน์ เฮ้ยเบือกเดี๋ยวพวกเราไปซื้อกระเทียมกัน เดี๋ยวโดนแวมไพร์ดูดเลือดไป
นก เอ็งจะหัวเราะทำไม อ๋อ ดีใจกับความสำเร็จของข้า
นางเป็ดคุยกับนก
ข้าจะบ้า
ไปพวกเราปะ
อ๋อ จะบอกว่าข้าคิดแผนได้ดีมาก และเอาอันเนี้ยไปผัดกะเพราด้วย เข้าใจและขอบใจนะที่ช่วยบอก
โถเอ้ยเบื้อกถูกหลอกได้ง่ายๆ ซื้อกระเทียมมาเป็นกิโลกิโล
ใครกันแน่
หัวมีไว้กันหู แวมไพร์มีที่ไหนล่ะสมัยเนี้ย
อืมอย่าให้เจออีกนะ หัวมีเอาไว้กั้นหู
มันหมายถึงเองโง่อะ
โอ้ยจะไปไหนมาไหนก็เจอแต่พวกมันดูดิ
เอาไงดีอะนางเป็ด
เองคิดแผนมั่งดิ
คิดก่อน
นั่งแนง
เฮ้ยเฮ้ยข้าคิด อ่าเดี๋ยวขอเอวนัดคิดแป๊บ
เองใช้เอวแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้มีลิขสิทธิ์นะเฮ้ย
รู้แล้ว จะเอาตัวรอดจากพวกมันยังไง ตามมา
ดูนะการทรงตัวที่ดีดูเบือก
เฮ้ยหยุด
มันยืนทำอะไรกันอะ
ทรงตัวเดี๋ยวข้าโชว์ให้ดู
เฮ้ย เอ็งมาทำทำไมอะตังมา
ตังไรอยากชนะต้องเล่นเกม เอ้าพอดีเลย มีเก้าอี้ไปนั่ง
เอ็งกล้าสั่งพวกข้าเหรอ
ไปนั่ง ไปนั่ง มาแข่งขันกันเกมจ้องตา ใครกระพริบตาก่อนเป็นผู้แพ้
ดิวผู้ชนะได้เงิน
ผู้ชนะรอด พวกเองไปไหนมายืนให้กำลังใจข้าสิ
เอานึกว่ายังคุยกันไม่จบ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มแข่งขัน
อืม
โอ้ยยังจะแห่ทำไม มันผิดกฎ
ไม่มีกฎไม่ได้บอกว่าห้ามแห่และล้อลอก
เออ มันไม่มีจริงๆอ่ะแป๋ง ไปไปไปลุกไปกาก
ยำโลโชเต็บ
เอ็งมั่นใจเหรอเกมเนี่ย
คิดว่าจะชนะข้าเหรอปุ้มปุ้ย
เออเออเข้าใจอะไรผิดเปล่าข้าเอลโล
เริ่มการแข่งขัน
เอ็งอย่าทำหน้าตลกดิ
เฮ้ยจิ้งจกเกาะหัวเกาะสองตัว
เฮ้ยไหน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 
โอ้ยำโลมันเป็นแผน แพ้เลยเนี่ย
จิ้งจก
เฮ้ยไหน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 
โอ้ยก็บอกว่ามันเป็นแผน
อ่อนจริงๆ ปุ้มปุ้ย
เอลโลเอลโล
หลบปะ
เล่นเกมอะไรก็แพ้
เออเข้าใจเข้าใจอยู่คนมันอ่อนนะ
ตอกย้ำทำไม
เยมโลเล่นเกมอะไรก็แพ้ ฝึกฝนให้มันดีๆดิ
เฮ้ย เปลี่ยนคนเข้าแข่งขันดิ
เองจะขี้โกงเหรอ
เบือกมา
มั่นใจเหรอ รู้จักผมอ่ะน้อยไป เกมเนี้ยเล่นตั้งแต่เด็ก
เริ่มเลยพี่โมเยอะจะได้เอาตังค์ไปซื้อขนม
แค่เนี้ยไม่ตื่นเต้นหรอก
เบิกตกใจอุ้ยตัวอะไรเนี่ยปัดโธ่เม็ดเจ้ากรรม
โบนัสเราชนะ
โธ่เอ้ยก็รู้อยู่เป็นคนขี้ตกใจจะล่วงมาทำไม
หน้าตาเองไม่น่าตกใจเลยเบือกเอ้ย
สรุปพวกข้าผ่านได้ยัง
เออสองต่อหนึ่งผ่านได้
นิดๆหน่อยๆก็ตกใจ
กระจก
จะตกใจอะไรนักหนา
คนเรามันก็ต้องมีขวัญองค์ขวัญอ่อนกันบ้างหรือว่าต๊อดไม่เคยตกใจ
ไม่มีอ่ะ
ยู เอฟ โอ
ตกใจ
อุลตร้าแมน
โอ้ยตกใจ โอ้โหก็คนตกใจผิดตรงไหนเนาะ
โยโย่มาเสมียนมาเสมียนโยโย่
อ้วนมันมีแต่วัดสับแมนไม่ใช่เหรอ
เอ็งจะแต่งตัวไปไหนอ่ะ
โอ้ยก็เอาตัวรอดไง พวกคุณดูให้ชัดๆนะยืนกลางแดดและเต้น โยโย่มาเสมียนโยโย่ ผมชอบกินบอยเวสเทิร์น
เฮ้ยมันทำ beatbox เหรอ
เออน่าจะใช่เห็นเป่าลมอะไรก็ไม่รู้
ข้ายังทำเหมือนกว่ามันอีก
ว่าคุณมาผิดทางแล้ว
Come on man Come on man
เหนื่อยไหมเนี่ยอ้วน
โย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 
เฮ้ยคนต่างชาติมาแปงเอ็งพูดภาษาอังกฤษเป็นป่ะ
เบือกพูดเป็น
Come on Come on
แย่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 
Hey man
เฮ้ยมันจะต่อยเองอะ
มันเป็นการทักทาย What's up
ไม่สาบกินแบบเชียน
เขาไม่ได้ถามถึงหมูทอด
เออนั่นแหละ
ยูฮิวเหรอชื่ออะไรนะคุณอะ
มิสเตอร์จีวอนบิน
จีวรพระ
บิน
No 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 She
G
what
one
บิน
วิน
พวกเองหยุดพูดเลยเดี๋ยวเบือกพูดเอง G one บินขายขี้หน้าเขาภาษาอังกฤษอะด้อย
เออแป๋งเองคนเดียวเลย
เฮ้ยตอดก็ไม่ได้เหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวเบือกพูดเอง ยูมาทำอะไร
Go to temple ไปทางไหน
Turn left and go ahead
Yeah thank you man
เฮ้ยเบือกเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
เบือกบอกว่าเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไป เอ อี ซี เข้ามาภาษาอังกฤษอะสำคัญพวกเองอะอย่างโง่โง่
โหแรงไปเปล่าเบือก
ปะปะปะเดี๋ยวข้าพาไปเรียนเสริมภาษาอังกฤษกับครูเฉิมข้ารู้จัก
What's up? Hey bro. เฮ้ย โบหมายถึงทักทายเพื่อนหรือพี่น้อง ไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย ใช่ไหมแมน โย โย สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
เอาตัวรอดจากแก๊งไถ่ตัง EP สี่
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะครับ
ชาวต่างชาติชื่อว่าอะไร
หยุด อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ